กับสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้สาวแหล่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูผักกูดฝรั่งเนาะพี่น้องนั่นก็คือว่าต้มยำไก่ใส่ผักกูดฝรั่งเนาะหลังจากนั้นสาวแหล่ก็สิ พาพี่น้องไปถอนหญ้าอยู่อ่าสวนสตรอเบอรี่เนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ ใกล้สิห้าโมงแล้วจ้าพอดีละเฮ็ดแนวอยากแนวกินกินข้าวเสร็จก็สิประมาณอ่าห้าโมงครึ่งหรือว่าหกโมงนะจ๊ะแต่ว่า มันยังทันได้มืดนะจ๊ะแดดยังออกอยู่เนาะ
Mamma, jeg er ferdig.
ฮะ
Ferdig.
พี่เนยหั่นไก่ให้จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่เนยพี่เนยกำลังช่วยแม่หั่นไก่นะคะ
มันหั่นตรงกลางไม่ได้มันต้องหั่น
เออหั่นจังซั่นก็ได้
มันค่อยง่ายเท่าไหร่
<laughs> นะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ เอฟ ซี หลายท่านถามว่าเป็นหยังคือจังบ่ค่อยเห็นพี่เนยออกกล้องคือว่าเอ่อนางเริ่มใหญ่เป็นสาวแล้วก็ หมู่นางอยู่ในห้องเรียน เขาก็ เบิ่งคลิปสาวแหล่นำจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาน่ะฟังบ่รู้เรื่องดอก แต่ว่าเขาสิเปิดเบิ่งเนาะ น้องเนี่ยฮะ
Ferdig. Jeg er ferdig.
โอเค Tusen takk แล้วไปจอบเบิ่งน้องเอลินากับพ่อ สาวแหล่สิเป็นคนเฮ็ดแนวกินน้องเนยเป็นคนหั่นไก่ พ่อน้องเอนาเป็นคนเบิ่งลูกเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาไก่ลงไปนะคะ ก็จะใส่กะทิหน่อยนึงนะจ้ะพี่น้อง วันนี้แม่เป็นคนถ่ายน้องเนยเป็นคนตักใส่แต่แม่เป็นคนบอกนะคะว่าใส่อะไรมั่ง <laughs> แล้วก็ต่อด้วยเครื่องต้มยำสองช้อน คนนั้นมันแตกเดี๋ยวแม่จะปรุง
เฮ้ยสีเปลี่ยนเหรอ
เครื่องปรุงของสาวแหล่สาวแหล่ก็สิย้อนน้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงซีผงชูรสหน่อยนึงเนาะน้ำตาล หนึ่งช้อนโอ้หนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลา
เอาพอแล้ว
พอก่อนพอก่อนมันสิเค็ม แล้วก็ผงชูรสหน่อยนึง
ทำไมมันไม่ออกแล้วเนี่ย
ใส่อีกโอ้ยนับเม็ดก็ได้ตัวนั้นนะ
เออ
ใส่อีก พอพอ คนมาที่นี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ต่อไปก็จะอ่า เอาผักกูดฝรั่งใส่ด้วยจ้ะพี่น้องไปเอาผักกูดมาใส่
อ๋อใส่หมดเลยมั้ย
อืม เดี๋ยวแม่ บอก เอฟ ซี กัน นี่จะเป็นผักกูดฝรั่งที่สาวแหล่เก็บมางวดก่อนเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องคือว่าบ่ได้ลวกเบิดเนาะนี่จะเป็นอ่า จะใส่ทั้ง ก้าน แล้วก็ยอดนะคะ ยอด <laughs>
แต่จะใส่ทั้งยอดแล้วเหรอ
ใช่
ใส่หมดเลยใช่ไหม
ใส่หมดเลย
ตอนนี้คน
ลูกคนลงก่อนคนผักลงก่อน
ผักคือหลายแท้
เดี๋ยวก็ยุบ เอามาใส่อีกให้มันเบิด แม่เป็นคนมักกินผัก
เอ้าลูกก็มักเด้อ แต่ลูกไปกิน
แล้วก็ฝาปิด ตอนนี้ก็ ลวกผักผักก็สุกแล้วเนาะจ้ะพี่เนยก็จะชิมเอาซ้อนนั้นมาชิม
ให้ลูกชิมมา
อืม
แป๊บนึงต้องค้นกันมาละ อืม
จังไหน
อืม
เออจังไหน
แซ่บ
ตัวป่ะนี่
บ่ตัวลูกเฮ็ดเอง
เอา
ลูกเป็นคนปรุง
พี่เนยซิมแล้วแม่ก็สิซิมแล้วจ้ะพี่น้องเพื่อความชัวร์นะ
แม่ลูกชิมไม่ผัก
เอา บ่เห็นน้ำบ่นี่มีน้ำนำ
อ๋อ
อืม ฮ้อน อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ เมนูเมนูนี้ก็อร่อยนะคะต้มยำไก่ใส่ ใบมะกรูดฝรั่งนะคะ เซ่ อืม ซาแลเฮ็ดได้กินของเจ้าของเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาก็ทำกับข้าวให้พ่อน้องเอลิน่าแล้วก็น้องเอลิน่านะคะ นี่คือ ไก่ผัดน้ำมัน โอ้บ่แม่น <laughs> ไก่ผัดน้ำมันหอยพี่น้อง ไก่ผัดน้ำมันว่าซั่น นี่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยจ้ะพี่น้องมาเริ่มลงมือกินเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวสาแหล่เอาบักพริกใส่น้ำ
เอะเอะเอะ เนี่ย ตัวอุกอ่ำน้ำ
รสชาติของก้านเขาเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยที่ก้านที่สาวแหล่เก็บมายาวๆเอ้าสอมเฮีย ที่สาวแหล่เก็บมายาวๆเนี่ย เนี่ยก้านก้านมันเนี่ย จะออก อ่าหวานนิดนึง คล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งเลยเวลาเขาย่ำเข้าไปเนาะจ้ะพี่น้อง จะเหมือนอ่าเรากินหน่อไม้ฝรั่งเลยจ้ะ ส่วน <laughs> ส่วนอ่าหมองยอดมัน ก็จะหวานคือกันจ้ะแต่ว่าจะหวานหน่อย หวานหน่อยกว่าก้านเนาะพี่น้อง แล้วก้านเนี่ยจะมีแบบอ่า ว่าซื่อๆซะ เหมือนเรากินหน่อไม้ฝรั่ง ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นก้านหรือว่ายอดเนาะแต่ว่าก้านนี่แซ่บอีหลีพี่น้องจะออกรสหวานเนาะ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องแซ่บเอ่อสมคำล่ำลืออีหลีแซ่บคือจัง เอฟ ซี แนะนำสาวแหล่เฮ็ด เลยจ้ะแซ่บ
มามาอุมามาอุหนาอุ
กินคำใหญ่โพดเด้อ เอฟ ซี สิตกใจ อืม มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง สาวแหล่สิฟ้าวกินก่อนจ้ะพี่น้องเพราะว่าสิได้ไปถอนหญ้าอีกเนาะผักอันนี้ผักกูดฝรั่ง พี่เนยก็กินนำแม่คือกันเด้อจ้ะ
ลูกกินจนจะเบิดแล้วแม่ค่อยมาถ่าย
<laughs> เอาแม่ว่าแต่สิไป คิดพ้อนะ เออกินข้าว โอ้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 อุ่นชุนอุ่นชุน แซ่บปะน่ะ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลดพี่น้อง ผักกับด้ามเบิดเหลือแต่ไก่ <laughs> กับบักพริก พี่เนยข้าวหมดกี่จานแล้ว
สอง
อุ๊ย เธอก็กินหลายแท้
หิวน้ำแซ่บมั้ง เนี่ยแม่อันนั้น
ใน น้อย
อืมลูกเกินไปมา ลูกตักผัก มันจะเป็นมันมันสิมีอันนา มันสิมีตรงหนึ่งที่ว่าแบบว่า มันออกแข็งๆนิดนึงคล้ายๆประมาณแบบนี้
มองก้านมัน
ก้านเนาะ
อืมมองมองที่ลูกกินอะก้าน
อืมมันจะออกแข็งๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แข็งแบบแข็งเลยอะแข็งแบบพอกินได้ แต่
แล้วมันสิแล้วรสชาติเป็นจั่งใดบัดทีนี้
แซ่บเลยอะ อืมลูกบ่รู้ลูกบ่เคยกินลูกอธิบายรสชาติบ่ถูก มันแซ่บอยู่
แม่สิไปถอนหญ้าอีหลาว่าจั่งใดเกาะ
ชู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 
สู้ๆ ตอนนี้ ก็พาลูกกินข้าวอิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นั่นก็คือ
ลูกลงไปช่วยเองน่ะ
หกโมง หกโมงยี่สิบห้านาทีจ้ะหกโมงแลง
อ๋อ อันนี้ค่ะมัน
เป็นหยังรองเท้าเหี่ยบ่
ฮะ
รองเท้าเหี่ยขาบ่
Nei, nei, det er viktig. Det kommer falle. มันสิเหี่ยตัวเนี่ย
น่าอยากลงออกมาเล่นข้างนอกสวัสดีค่ะไป
อ้าว
น่ะ
ตีนกันใหญ่ก็เกิดปะนี่
มื้อนี้ลมสิแรงหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว ก่อนที่สาวแหล่สิอ่าถอนหญ้าอยู่สวนสตรอเบอรี่เด้อจ้ะสาวแหล่สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า หมากลิบก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง กำลัง เป็นดอกเนาะพี่น้อง ทั้งสองต้นเลย เตะใส่หัวแม่เด้อ แล้วก็ ต้นเชอร์รี่ก็กำลังเป็นดอกนะคะ ดอกสีขาว แต่สาวแหล่บ่แน่ใจว่าปีนี้เขาสิเป็นหน่วยดกบ่บ่บุพี่น้อง เพราะว่า เอ่อหัวแต่ซื้อมาปลูกปีกายนี่เนาะ เนี่ยเขากำลังจับดอกนะคะ
Nei. Nei, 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 nei.
แล้วก็ แอปเปิลเขียวด้วยจ้ะพี่น้อง แอปเปิลเขียวเนาะเขาก็กำลังอ่าเป็นดอกเหมือนกันนะคะ แล้วเรามาเบิ่งลูก พับลูกพุ่นพี่น้อง เอ้า ดอกสีขาวดอกคือๆกันกับต้นเชอรี่แท้ เดี๋ยวเราไปถอนหญ้ากันเลยจ้ะทีเนี้ย
Hvor der? เฮ้ยแม่ดอกทิวลิปตัวน่ะ
ใส่ดอกทิวลิป
นั่น
เออ
มานี่ น่าคมอี
ตอนนี้ สาวแหลกอะ ถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหญ้าบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง ที่สาวแหลถอนออกนั่นก็คือว่าเอ่อสตรอเบอรี่เขาเริ่มจะจับดอกแล้วนะจ๊ะ เขาเริ่มจะจับดอกแล้ว เนี่ย สาวแหลก็เลยต้องถอนหญ้าออก นี่คือมันฝรั่ง กำลังแตกงามพี่น้อง สายนี้คือถั่วลันเตา สวนน้อยๆ <laughs> สองสีพี่น้องพากันเล่นหยัง โอ้พี่น้องสาวแหล่เอาขุดสตรอเบอรี่ออกบ่เบิดเนาะ สาวแหล่ไว้เห็นเพราะว่าตอนนั้นเขายังน้อยอยู่
น่าเคยเปลือกไหม
Nei, det var min.
Bruh. Bruh. โอ้ย
เอ้ยใส่เอวให้เบิ่งจักบาทนะ แดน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 แล้ว น่ะ แดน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  อิ่มหรอปะน้ำ
อืม
เอ้ยจังไดจ้าตัว
น้ำ
อืมน้ำจะขึ้นมามันสิเปียก
แม่ลูกอยากเล่นทรัมโพลีนกับน้องอ่ะ
Oh, so she not gone so
ตอนนี้สาแลก็ ถอนหญ้าเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วพี่น้องเพราะว่าจะจะทุ่มแล้วเนย
เออหกโมงหกโมงห้าสิบเอ็ด
หกโมงห้าสิบเอ็ดคือหญ้าบ่หลายก็เลยใช้เวลาถอนบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง หกโมงห้าสิบเอ็ด ก็สิปล่อยให้สองพี่น้องเล่นกันอยู่นี่ล่ะสาแลก็สิไปอาบน้ำก่อน เอลินา ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่เนย น้องเอลิน่า บ๊ายบาย
น่า
เอา บ๊ายบายไปลูก
บ๊ายบาย
น่าบ๊ายบายไหมน่า เออ ฝรั่งบอกยาก บอกให้บ๊ายบายบ่ได้บอกให้เต้น